สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีพฤษภทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วย ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ มาดูพลังงานนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ขอดูตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้หน่อยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ อ่าไอรินมีความรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภนะคะ มีการจริงจังในการทำงานนะคะ มีการที่อ่าเหมือนกับเตรียมตัวมาว่าณช่วงเวลานี้นะ สามสิบเอ็ด ถึงขออภัยค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะ การงานของคุณนะคะ คุณจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษ คุณจะต้องมุ่งพลังไปที่งานนะคะ คุณมีความเหมือนกับวางแผนในเรื่องของการทำงานนะคะ ความหวังต่างๆที่คุณมีนะ ณ ตอนนี้นะคะ จะปรากฏให้เห็น ถ้าใครที่คิดริเริ่มอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ ณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะทำอะไรใหม่ๆ หรือวางแผนที่จะจีบใคร หรือวางแผนที่จะเหมือนกับ พูดคุยนำเสนออะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ มองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณเหมือนมีกำลังใจที่ดีนะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ สามีภรรยานะ แล้วก็อาจจะเป็นที่ทำงานนะคะ คนใน ที่ทำงานหรือว่าหัวหน้างานอาจหรืออาจจะเป็น partner นะคะ คู่ค้าคู่ธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ ที่ไอรินมีความรู้สึกว่า เขาจะมองเห็นความดีในตัวคุณนะคะ แล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ มา support คุณทำให้คุณผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ ไอรินมองว่าพลังงานโดยภาพรวมดีมากๆเลยนะ จุดเริ่มต้นของการทำอะไรใหม่ๆนะคะ ความหวังโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆ มีคน support มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ มองว่าเป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูในเรื่องของการงานละเอียดกันมากขึ้นนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรคะ ไอรินอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าจะมีคนมาช่วยเหลือ support คุณนะคะ คุณอาจจะต้องแบบเหมือนขอความช่วยเหลือขอความคิดเห็นใครนะณช่วงเวลานี้นะคะ อ่าใครที่แบบ ทำงานแบบเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อาจจะมองว่าอุ๊ยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แข่งขันดุเดือดนะ แต่ถามว่างานผ่านไปได้ไหมผ่านได้นะคะ ใบแรกขึ้น The Empress เลยนะใครที่จะขยับขยายสาขาขยับขยายในเรื่องของการทำงานต่างๆนะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะไพ่ของคนที่มีสติสัมปชัญญะนะคะมีความ คิดดีนะคะสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คุณผ่านเรื่องงานต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะไอรินมองว่าช่วงเวลานี้ถ้าสมมติว่าคุณต้องแข่งขันกับใครหรือมีคนมาแข่งขันกับคุณนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แบบดุเดือดมากในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะต้องแบบเหมือนชิงดีชิงเด่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอรินมีความรู้สึกว่าคุณจะผ่านไปได้นะเพราะหนึ่งมีคน support นะคะสองเลยกำลังใจคุณดีคุณรู้ว่าการทำงานในครั้งนี้คุณต้องเตรียมตัวมาดีนะคะ Page of อ่า Page of Wands คือคุณค่อนข้างที่จะ วางแผนเตรียมตัวในการทำงานมาดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมองว่าการทำงานช่วงนี้ผ่านไปได้แม้จะต้องไปขอความช่วยเหลือใครหรืออาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณผ่านไปได้นะคะ อ่ะต่อไปเรื่องเงินกันบ้างค่ะ ขอดูเรื่องเงินหน่อยนะคะการเงินชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีพฤษภนะถ้าใครที่เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับที่ดินนะไอรินมองว่าคุณจะ ทำงานนี้นะคะแล้วเป็นงานที่ดีนะอืมคืออาจจะต้องมีการปรึกษาหารือนะคะเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานต่างๆนะคะแต่มองว่าคุณจะได้รับทรัพย์นะจากการ ขายที่ดินจากการทำงานเกี่ยวกับที่ดินนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่ดินนะไอรินมองว่า ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย กำลัง เคยแบบ มีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะ คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน จะมีคนเข้ามาหยิบยืม อ่า ให้โอกาสนะคะ ยื่นโอกาสให้กับคุณนะ ทำให้คุณผ่านเรื่องเงินไปได้ มันเหมือนกับคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือใครนะ และการช่วยเหลือในครั้งนั้นจะผ่านไปได้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ มีการขอ มีการให้นะคะ ไอรินเห็นพลังงานที่แบบ มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนอ่ะ เออ ถ้าคุณกำลังเดือดร้อนในเรื่องของเงินอยู่ ถ้าคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องของเงินจะผ่านไปได้นะคะ จะผ่านไปได้แบบมีคนมาช่วยเหลือ มีความรู้สึกว่าณช่วงเวลานี้นะ ชาวราศีพฤษภเด่นมากในเรื่องของการที่มีคนสนับสนุน support มีคนช่วยเหลือนะคะ อดทนอีกนิดนึง แล้วมองว่าทุกสิ่งจะทุกอย่างจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่ถ้าหากจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินของคุณนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งเราจะแยกกันเป็น สาม สถานะนะ คนโสดสนิทเลยนะคะ เป็นอย่างไรคะณช่วงเวลานี้ มีคนเข้ามาพูดคุย มีคนเข้ามาขายขนมจีบหรือเปล่า อือหือ จะบอกว่าไพ่ค่อนข้างชัดมากเลยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภคนที่โสดนะจ๊ะ มองว่ายังไงก็มีคนเข้ามา มีคนเข้ามาแน่นอนชาวราศีพฤษภนะคะ เพราะมีสี่ไม้เท้านะคะ มีหก หกถ้วยเนี่ยชัดเจน อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ คนเก่าๆที่เคยแบบตัดความสัมพันธ์กันไปนะคะ ตอนนั้นอาจจะจบกันไม่สวย อาจจะแบบคุยกันยังไม่เคลียร์นะ ตอนนี้จะมีโอกาสเข้ามาพูดคุยนะคะ ถึง อนาคตร่วมกันนะคะ หรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีคนเข้ามาเยอะมากจนคุณไม่รู้จะเลือกใครนะ มองเห็นว่า ชาวราศีพฤษภ ช่วงเวลานี้มีคนเข้ามาเยอะจนแบบ คุณไม่รู้จะเลือกใคร จนคุณแบบเหมือน งั้นขออยู่กับตัวเอง ขอโฟกัสกับตัวเองก่อนดีกว่า ช่วงนี้กำลังแบบงานกำลังสนุกนะ เออ กำลังแบบว่า เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นภาพชัดมากเลยว่าตัวคุณเองนั่นแหละ แค่ ดูว่าคุณจะกลับไปไหมนะ เพราะเห็นคนเก่าๆของคุณเข้ามานะคะ ที่อาจจะตัดกันยังไม่ขาดในอดีตนะคะ หรืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะ ในสมัยก่อนนะ เข้ามาพูดคุยนะคะ เหมือนแบบมาจะมาจีบ เออ มาจีบ มา มาจีบจริงจังด้วยนะเนี่ย เห็นสี่ไม้เท้านะคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณน่ะ อืม ไอรินเห็นว่าเขาอยากจริงจังกับคุณเลยแหละ แต่ตัวคุณเองนะ อาจจะแบบ อืม เบื่อเบื่อ ยังไม่ ยังไม่อยากคบกับใครจริงจังอ่ะ ขอแบบเช็คก่อนนะคะ ยังไม่ตกลงกับใครทั้งนั้นนะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูสถานะของคนที่ มีคนคุยนะคะ แต่สถานะยังไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ณ ช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ คุณคิดอะไรอยู่ คุณมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ลึกๆคุณเป็นอย่างไรคะ เขามองว่าคุณเป็นยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไป ขอดูในฝั่งของคู่ชาวราศีพฤษภกันบ้างนะคะ เขาเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไงคะ คุณมองเขาว่าเขาเป็นยังไงเอ่ย และเขาจะทำอะไรต่อไป เอ่อ ไอรินเห็นพลังงานของคุณทั้งสองคนที่ค่อนข้างจะแบบ เหมือน หยั่งหยั่งกันอะ เออ หยั่งเชิงกันนะคะ พลังงานภาพรวมคือเด็กถือเหรียญนะ แบบ รักษาสถานะกันไปก่อนนะคะ จะวันข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้ขอคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไม่เร่งไม่รีบนะ ในตัวของคุณเองเก้าเหรียญค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณแบบ เออ ค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบนะ อะไรที่แบบ ทำแล้วมันได้เงินน่ะ เช่นแบบโฟกัสงานอย่างเงี้ย งั้นทำงานก่อนก็ได้ ไม่รีบไม่เร่งเนี่ย ความสัมพันธ์ค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหมคะ ถือถ้วยเอาไว้ อ่า ขี่ม้านะ แต่ไม่รีบไม่เร่ง เห็นไหมคะ ค่อยๆถือเนี่ย ถืออยู่บนม้าจนถึงขนาดน้ำไม่หกได้ นี่คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากนะคะ นี่เลย หนึ่งถ้วยมาเสริมอีกรอบหนึ่งในเรื่องของความคิดของคุณนะคะ มีคุณเห็นว่าแบบ มีโอกาสใหม่ๆ ดีๆเข้ามาหาคุณ ไอรินมองว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะแบบมีเสน่ห์จนคุณไม่อยากวิ่งตามใครแล้วก็ได้ คุณรู้สึกว่า ถ้าความรักของคุณมันจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนของคุณ เขาต้องปกป้องดูแลห่วงใยคุณได้ เขาต้องครบเครื่องอะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นคนนี้ถ้ายังไม่ครบเครื่องเหมือนคุณก็เช็คไปก่อน คุณแบบก็ ก็เอาไว้ก่อนไว้ใน checklist นะคะ เขามองคุณยังไง เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่แบบ อ่า อยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะค่ะ เออ เขารู้สึกดีกับชาวราศีพฤษภมากเลยนะ King of Cup นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะ ไพ่ของคุณเนี่ยเหมือนคุณสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองได้ ความรักคุณไม่รีบไม่ร้อนนะ คุณไม่เป็นอะไร คือแบบ อ่ะ ค่อยเป็นค่อยไป อะไรจะ เกิดก็ให้มันเกิดนะ ให้ ให้มันเป็นไปแบบนี้แหละ ให้เวลาทำงานนะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คู่ของชาวราศีพฤษภล่ะ สำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจน ไอรินมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็เหมือน ไม่ไม่กล้าที่จะตัดสินอะไรมากมายนะเนี่ยพลังงานภาพรวมเป็นเด็กถือเหรียญเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็เหมือนรอจังหวะเวลานะถ้ามีโอกาสนะคะที่ได้พูดคุยกับคุณจริงจังเขาก็จะพูดคุยแต่ถ้าตอนนี้เขาก็มองว่าเขาไม่ได้รีบร้อนอะไรนะเขาก็แบบ ค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกันกับคุณนะคะ คู่ของชาวราศีพฤษภก็ค่อนข้างแบบเหมือนมั่นใจในตัวเองว่าเออเขาก็มีดีของเขาเขาก็ มีความมั่นใจในตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นตัวเขานะคะชาวคู่ของชาวราศีพฤษภก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะตัวคุณเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเป็นคนตรงๆนะคะพูดตรงๆอยากคิดอยากทำอะไรก็ทำค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยแบบเน้นในเรื่องของความรู้สึกของคนอื่นมากนะเขาจะทำอะไรนะเขาค่อนข้างที่จะ มีความ พูดคำไหนคำนั้นนะคะทำตามความรู้สึกของตัวเองทำตามความถูกต้องเออเป็น คนที่แบบ มีบุคลิกเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะคะอ่ะไปดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปสี่ถ้วยคืออะไรนะคะสิ่งที่คุณจะทำต่อไปสี่ถ้วยช่วยขยายหน่อยค่ะ และสี่ดาบสิ่งที่คู่ของชาวราศีพฤษภจะทำต่อไปค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่า คู่ของชาวราศีพฤษภนะเหตุผลที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ค่อนข้างนิ่งในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอาจจะมาจากเขาเนี่ย รู้สึกว่าเขาพูดหรือทำอะไรเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่ที่จับทางยากนะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเงียบนะคะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่มาเร่งรัดในเรื่องความสัมพันธ์กับคุณละนะแต่เขาจะไปเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวของเขาเองนะคะเพิ่มเสน่ห์แบบไหนเพิ่มเสน่ห์อย่างเช่น ไอรินมองว่าเขาอาจจะนะมีคนคุยมากกว่าคุณเขาจะไปบริหารเสน่ห์ของเขาแล้วเมื่อไหร่ที่เวลาเขาคุยกับคุณนะคะเขาจะมีวิธีการการพูดที่คุณรู้สึกว่าเออคนนี้คือแบบ เสน่ห์แรงแล้วก็ ตัวคู่ของชาวราศีพฤษภเองเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเขาพูดดีกับคุณอะนะคะคำพูดของเขาอาจจะทำให้คุณหลงได้เลยนะอืม เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเขาเหมือนแบบไปปรับมาใหม่ไงเออเขารู้ว่าเขาใช้วิธีการเดิมๆกับคุณไม่ได้นะเขาก็เลยต้องใช้วิธีการใหม่ๆกับคุณนะไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วฝั่งของคุณล่ะ ในช่วงที่แบบเขาเงียบไปนะไอรินมีความรู้สึกว่าเขาจะใช้ทฤษฎีแบบ เหมือนมีผลักคุณออกไปบ้างนะคะแล้วก็ดึงคุณกลับไปบ้างแล้วคุณจะรู้สึกเบื่อนะคะคุณจะรู้สึกเบื่อ ความเบื่อไม่ได้เบื่อแบบ เบื่อแบบไม่สนใจนะ เป็นเบื่อแล้วก็อยากรู้ว่าเขาทำอะไรนะ อยากรู้อยากเห็นว่าเขาทำอะไร แล้วก็จะสนใจเขามากขึ้นนะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณจะสนใจเขามากขึ้น แล้วก็คุณจะแบบ อ่า ทำเป็นไม่สนใจ แต่จริงๆอ่ะสนใจนะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ทำเป็นไม่สนใจแต่ลึกๆในใจสนใจว่าเฮ้ยไปไหน เฮ้ยทำอะไรอยู่ อะไรยังไงนะ ต่างคนต่างเหมือนแบบ มีวิธีการอะ เออ แล้วก็ เหมือนใช้แผนซ้อนแผนประมาณนี้ไหมอะ <laughs> อ่ะ ขอดูนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แผนภาพพระพิฆเนศนะคะ ช่วยบอกช่วยแนะนำชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ ว่าต้องทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คะ Priority ค่ะ และ Surrender นะคะ แผนภาพอยากบอกคุณว่าให้คุณจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ อะไรที่คุณต้องการในชีวิตตอนนี้นะมากที่สุดนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่ priority แรกๆนะคะ คุณจะไปโฟกัสงานก่อน คุณจะไปโฟกัสเงินก่อนไปเลยนะ แต่ถ้าเขายังจัดอยู่ในคนที่แบบคุณควรจะให้ความสำคัญหรือตัวคุณเองไตร่ตรองคิดไว้แล้วว่าคนคนนี้คือคนสำคัญของคุณนะคะก็กลับมาให้ความสัมพันธ์กับเขานะ มาซาบซึ้งนะคะ กับการที่มีคนอยู่ข้างๆ กับการที่มีคนคนหนึ่งนะคะ ห่วงใยใส่ใจนะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย คุณกับเขาเหมือนแบบ ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันเนาะนะคะ พอห่างเหินกันปุ๊บ คราวนี้ต้องกลับมาดูแล้วว่าทำยังไงจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ กลับมาอ่าใกล้ชิดกันมากขึ้น ไอรินมองว่าในอนาคตภายภาคหน้าคู่ของคุณจะกลับมาพูดดี จะกลับมาทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนแบบความรักที่ผ่านมานะ ต่างคนต่างละเลยกันมากจนเกินไป ค่อนข้างนิ่งด้วยกันมากจนเกินไปนะคะ ไอรินมีความรู้สึกอีกไม่นานนี้ คุณจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยจากความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีความรู้สึกแบบ ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เนิบๆแล้วอะ เออ นะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณสำหรับ สำหรับทุกๆคอมเมนต์ การกดไลค์ Subscribe และกำลังใจดีๆที่ส่งมา สวัสดีค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่สถานะคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วนะ ขอดูพลังงานนะคะ ของคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้ว ณ ช่วงเวลานี้หน่อยค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมจะเกิดอะไรกับพวกคุณบ้าง ชาวราศีพฤษภ สี่ถ้วยจะบอกว่าออกตั้งแต่ <laughs> สิ่งที่คุณจะทำของคนโสดเมื่อกี้ เอ้ย ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนโสดนะ ออกทุกสถานะเลย <laughs> แสดงว่าชาวราศีพฤษภตอนนี้นะ มีความเหนื่อยหน่ายใจอยู่บ้างนะเนี่ย อ่ะขอดูตัวตนของชาวราศีพฤษภกับความรักนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม เอ้ย ขออภัยค่ะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้หน่อยค่ะ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงคะ และคุณจะทำอะไรต่อไป ขอดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้คะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆคู่ของชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไร คุณมองว่าเขาเป็นยังไงคะ และเขาจะทำอะไรต่อไป อ่า ไอรินมีความรู้สึกว่า ชาวราศีพฤษภณช่วงเวลาเนี้ย เอ่อ เหมือนแบบ อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นนะ เพราะอะไรเห็นหนึ่งถ้วยนะคะ ตรงตำแหน่งของที่คุณเป็นน่ะ คือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณเจอคนที่ถูกใจอ่ะ ความรักของคุณมันเริ่ม ทำให้คุณแบบรู้สึกตื่นเต้นนะคะ ถ้าใครที่คบกันมานานแล้ว ไอรินมีความรู้สึกว่าคุณ คุณต้องการอะไรแปลกๆใหม่ๆนะคะ หรือต้องการแบบความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ ส่วนใครที่คบกันยังไม่นาน ไอรินมีความรู้สึกว่าตัวของคุณเองเนี่ยมีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกดีๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความรู้สึกดีๆนะคะ มีความจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ดีๆเนี่ย ต้องมีความหวังอยู่แล้วเนาะ ต้องการความมั่นคงนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ย เอ่อ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ คุณค่อนข้างที่จะดูเขาก่อน คือคุณต้องการแบบนี้นะคะ แต่คุณยังไม่พูด ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรมาก คุณอยากจะดูว่าเขานะคะ react action ของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วเขาเป็นอย่างไรล่ะ มาดูกันค่ะ The Empress นะคะ ไอรินมีความรู้สึกว่าคู่ของชาวราศีพฤษภนะ เป็นคนที่แบบ จิตใจดีณช่วงเวลาเนี้ย แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ พร้อมที่จะให้ พร้อมที่จะสนับสนุนชาวราศีพฤษภดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือกำลังใจ ความรู้สึกนะคะ หรือแม้กระทั่งความช่วยเหลือเรื่องอื่นๆนะ อันไหนที่เขาช่วยได้ ไอรินมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะช่วยอยู่แล้วนะคะ ในความคิดของเขาเนี่ย เขาค่อนข้าง ที่จะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาอาจจะให้คุณเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วเขาได้รับกลับไปน้อยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบ ยังขาดแคลนตรงเรื่องความรักตรงนี้อยู่นะ บางครั้งเขารู้สึกว่าเขา เขาให้คุณไปเยอะอะ แต่เขาได้รับกลับมา มันไม่เพียงพอ มันเติมไม่เต็มนะคะ มันไม่เท่ากันนะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดสี่ถ้วยขึ้นหรือเปล่านะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ จากตอนแรกที่เอรินบอกว่าเป็นคุณที่เบื่อหน่าย อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องการมากกว่านี้นะ แต่ทำไม ยังได้ไม่เต็มเลยนะคะ แต่ที่ไอรินเห็นเลยนะ ส่วนใหญ่นะคะ นั่นคือพลังงานของคุณนั่นแหละ ที่คุณต้องการความเปลี่ยนแปลง ต้องการความชัดเจนนะคะ แล้วเขาก็รู้ด้วยนะ เนี่ยเขาเห็นนะคะว่าคุณเนี่ยต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์เยอะ จนบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาปรับให้คุณแล้ว แต่ที่เขาทำอยู่อ่ะ มัน มันไม่สามารถที่จะปรับแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือได้นะคะ เขาขอค่อยๆปรับได้ไหม บางครั้งคุณต้องการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เขาแบบลิสต์ไปให้เขามันเยอะเกินไปนะคะ กับสิ่งที่แฟนกันคนรักกันเนี่ย ที่จะต้องปรับเปลี่ยนภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วคุณมองเขายังไง คุณรู้ว่าเขาอะรักคุณ แล้วก็จะเปลี่ยนให้คุณได้ แต่คุณก็รู้ว่าเขาน่ะไม่เปลี่ยนให้คุณทันทีทันใดหรอกนะ เขาจะค่อยๆปรับเปลี่ยน ค่อยๆแบบเหมือน อ่า อันไหนที่เขาทำได้เขาจะทำให้คุณ คุณรู้แบบนั้นนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือน ไม่ได้คาดหวังเยอะหรือเปล่านะคะ อ่ะ ไปดูกันนะว่าคุณจะทำอะไรต่อไปคะ King of Wands ค่ะ ช่วยบอกหน่อยค่ะ ชาวราศีพฤษภจะทำอะไรต่อไปคะ คู่ของชาวราศีพฤษภจะทำอะไรต่อไปคะ The Moon ค่ะ ช่วยขยาย The Moon ให้หน่อย ตายแล้ว ทำไม อ่า เทพนะคะ แห่งสงครามนะคะ <laughs> มาปะทะกับหมาป่า ไอรินมีความรู้สึกว่าคู่ของชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความกังวลใจอยู่ลึกๆนะ The Moon เขากลัวนะว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ จริงๆเขาค่อนข้างอดทนกับคุณเยอะมากเลยนะ เขาจะอดทนกับคุณนะคะ อันไหนที่เขาอดทนได้ เขาทำได้ เขาจะทำให้คุณ นะ แต่ต้องระวังนะ มีเทพ อ่า แอริสขึ้นนะคะ กับฝั่งของคุณ King of Wands คือเหมือนแบบบางครั้งคุณรู้สึกว่า เออ ความพยายามของเขาที่จะปรับเปลี่ยนที่จะทำอะไรให้คุณ มันก็เยอะนะ มันก็ชัดเจนอยู่ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะเห็นใจเขาอะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้น แล้วคุณก็จะ เหมือน โอเค ไม่เป็นไร สุดท้ายเรายังรักกันอยู่ เขายังรักคุณมาก เขายังแบบ พยายามแล้วอะ แล้วคุณเห็นจุดพยายามของเขา เพราะฉะนั้น คุณบอกไม่เป็นไรนะ ถ้าพยายามแล้ว ก็จะ ก็จะเหมือนแบบหยวนให้อะนะคะ แต่ต้องระวังเนี่ย ไอรินมีความกังวลใจว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันได้นะ ถ้าต่างคนต่างร้อนดูเขาแบบเหมือนบางครั้งเขาคิดเยอะอะค่ะ เขาคิดเยอะเขากังวลว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้ไม่ดีแน่เลย เขาอาจจะพูดอะไรกระทบกระทั่งคุณ หรือตัวคุณอาจจะพบ พูดอะไรกระทบกระทั่งเขาแล้วเกิดการทะเลาะกันได้นะคะ แต่หนึ่งสิ่ง คือเห็นค่ะว่าเขาจะพยายามมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้นะคะ ตัวคุณเองก็จะพยายามเพราะรัก เขาพยายามเพราะเขา เหมือนแบบอยากทำเพื่อคุณ ไม่อยากให้เกิด เหตุการณ์ทะเลาะกันนะคะ ไอรินมีความรู้สึกแบบนั้นนะ อ่ะไปดูกันค่ะว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกอยากแนะนำอะไร ชาวราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคู่ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ Understanding นะคะ Blessing ค่ะ แผ่นภาพอยากจะบอกให้คุณเข้าใจ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เป็นด่านทดสอบจิตใจให้กับคุณและคู่ของคุณค่ะ ถ้าคุณสองคนสามารถผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้นะคะ ไอรินมองว่า คุณจะรักกันมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ท่านนะคะ ใครที่นับถือพระพิฆเนศนะ อยากให้คุณขอพรเลยค่ะ ท่านพร้อมจะอวยพรให้กับคุณนะ ความรักที่คุณควรได้รับความรักดีๆนะคะ คุณสมควรที่จะได้รับอยู่แล้ว ท่านรอประทานพรรออวยพรให้กับคุณอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไอรินมองว่าเป็นพลังงานต่อให้จะทะเลาะกันหรือมีความกังวลใจมากน้อยแค่ไหนก็ตาม จะผ่านไปได้นะ จากการที่คุณเข้าใจว่านี่คือบททดสอบของคุณทั้งคู่ ถ้าเขายังรักคุณอยู่นะคะ การพูดการจาอะไรเกิดจากความวิตกกังวลที่สุดท้ายต้นตอคือความรักผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภสำหรับคนมีคู่ด้วยนะ ขอให้มีความสุขสมหวังกับความรักนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ สวัสดีค่ะ